เคจ้ะพี่น้อง สาวเรือหน่อยกับคอนวอยกับพากันย่างกันเขาพากันย่างเข้าป่านะจ๊ะเนาะสาวเรือหน่อยกับไปพ้ออันนี้นะจ๊ะเนาะเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่เลยนะจ๊ะเนาะ ขออนุญาตเทนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่นสาวเรือหน่อยบ่ได้เอามีดไปนำจ้ะบ่ได้เจตนานะจ๊ะเนาะว่าที่อันไปอันเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องกะซากไปพ้อนะจ๊ะเนาะกะ ถ้าเฮาไปเจอแล้วเราก็ต้องเก็บมาเก็บกลับบ้านเฮามานำนะจ๊ะพี่น้องจ๋ากะนี่เลยนะจ๊ะเนาะเห็ดนางรมจ้ะพี่น้องเห็ดนางรมนะจ๊ะดูเราเลือกเต็มปากเลยนะจ๊ะเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้ะพี่น้องเรามาทำความสะอาดไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะเนาะ อุ้ยดีต่อใจอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าบึงดูพุ่นนะ สะอ่อนนะจ๊ะเนาะเห็ดนางรมจ้ะพี่น้อง ปกติหาไม่ค่อยเจอนะจ๊ะพี่น้องจ๋าหาบ่ค่อยพ้อนะจ๊ะเนาะปกตินะจ๊ะเนาะปกติจ้ะ กะหาบ่เจอจ้ะกะนี่เลยนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยกะ ดวงดีเนาะจ๊ะเนาะดวงดีขนาดเลยนะจ๊ะเนาะที่ว่าไปพ้อเพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋ามาจ้ะเรามาทำความสะอาดไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็จะไปล้างนะจ๊ะเนาะ สมบูรณ์มากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
Anger from the war.
งามงามจ้ะ
Come together, lift your spirit for the
อ่อนนะจ๊ะเนาะ จ้ะเพิ่นก็อมน้ำน้อยนึงจ้ะ
We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
อันนี้สาวเรือน้อยก็ที่เก็บไว้เป็นเสื้อจ้ะเอาไปแช่น้ำแล้วก็จะเป็นหากกับหากต้นไม้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า โชคดีซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะที่ได้พ้อเพิ่นจ้ะพี่น้องปกติสิบ่ได้พ้อเพิ่นนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่นเพิ่นบ่ค่อยเกิดจ้ะ เห็ดจังซี่นะจ๊ะเนาะกะฝรั่งเพิ่นก็กินบ่เป็นนะจ๊ะเนาะกะตอนสาวเรือหน่อยเขาไปเห็นไปพ้อนะจ๊ะเนาะทางเป็นห้องเลยจ้ะเพิ่นเขาไปเบิ่งไปชมกันนะจ๊ะเนาะสงสัยเพิ่นบ่เคยเห็นจ้ะว่าเห็ดอะไรเอ่ยเกิดตามขอนไม้เก่าๆเน่าๆนะจ๊ะเนาะแต่เพิ่นบ่รู้นะจ๊ะเนาะแพงนะจ๊ะเนาะนี่ งามจ้ะ แพงเด้อนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ150โครนนะจ๊ะเนาะ ต่อกิโลหรือว่า
No more hate.
จ้ะ บ่แม่นขึ้นแล้วมั้งป่านนี้นะจ๊ะเนาะกะโลละ100เกือบ200นะจ๊ะทุกคนจ้ะนี่นะจ๊ะเนาะ แต่หากว่านั่น เห็ดแบบนี้เพิ่นมาจากประเทศจีนจ้ะ เพิ่นก็เลยบ่หากินกันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นปกติเพิ่นบ่เก็บซุ่มสี่ซุ่มห้าคือเฮาจ้ะพี่น้องจ๋าเห็ดจังซี่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่เก็บซุ่มสี่ซุ่มห้าเพิ่นย้านเป็นเห็ดเบื่อจ้ะแต่สาวเรือน้อยก็ เห็นอันพี่คนไทยหลายๆช่องนะจ๊ะเนาะเพิ่นนั่น เข้าป่าไปแบกออกมาพาขอนแบกขอนกลับบ้านนำนะจ๊ะเนาะเอาขอนมาถิ่มไว้เฮียนเกิดอยู่เฮียนจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ต้องไปอันนั้นย่างหาให้ยากเนาะจ้ะเนาะพุ่นน่ะ งามมากมากๆเลยจ้ะ เคยเห็นอยู่ช่องหนึ่งนะจ๊ะเนาะ อยู่อันประเทศเยอรมนีเนาะจ๊ะ เยอรมนีเนาะจ๊ะเนาะ เพิ่นไปแบกขอนมาเลยเนาะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า เอาถิ่มปุ๊ไว้หลังบ้านจ้ะ กะเพิ่นก็ได้กินของเพิ่นซุปีเพิ่นว่าเนาะจ๊ะเนาะ กะสาวเหลือน้อยก็สะออนนำเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะ กะเฮาไปแบกมาบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่านั่นขอนใหญ่ซะเหลือเกินเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> โอ้ย งามเด้ออีพ่อเด้อ อีพ่ออีแม่อีฉันเอ้ย งามงามจ้ะพี่น้อง นะ สาดไปไปเนาะจ๊ะเนาะ
A better day.
ตูดเข้ามาใกล้ๆ เลย งามจ้า หอมหอม หอมมากเลยจ้ะ หอมเห็ดนางฟ้านะจ๊ะเนาะ เห็ดอันนี้ละจ้ะ อุ้ย เอาไปแกงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ต้มยำทำแกงได้สบายมากเนาะจ๊ะเนาะ แกงไส้กรอกไส้ไก่ แกงใส่อันต้มยำ ต้มยำหมู่นั่นนะจ๊ะเนาะ บ้านเฮาก็เห็นแล้วก็น้ำลายไหลจ้ะพี่น้องจ๋า บ้านเฮาก็ปลูกหลายเนาะจ๊ะเนาะ เห็ดแบบนี้จ้ะ อันบ่รู้ สาวเหลือน้อยบ่รู้เนาะจ๊ะเนาะ ว่าอันเพิ่นโลหนึ่งอันจักบาทเนาะจ๊ะเนาะ อยู่นี่ก็แพงจ้ะพี่น้องจ๋า อยู่นี่แพงเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวอันเสื้ออันนี้ อันนี้สาวเหลือน้อยก็สิบ่ถิ่มจ้ะ เสื้อเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็สิเอาเพิ่นไปแช่น้ำไว้จ้ะพี่น้องจ๋า แช่น้ำ รองเห็ดเนาะจ๊ะเนาะ เอาไปแช่น้ำไว้จักอันอาทิตย์สองอาทิตย์จ้ะ 4-5 มื้อก็ได้เนาะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยก็สิเอาเพิ่นไปฮากนำมันฮากไม้ข้างหลังบ้านนะจ๊ะ เพื่อเพิ่นเกิดเนาะจ๊ะเนาะ ปีหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า งามจ้ะพี่น้อง กรี๊ด กรี๊ดอีกแล้ว <laughs> กรี๊ด กรี๊ดบักใหญ่บักโตบักโห บักโหฬารอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า พุ้นนะ มาสะออนนำสาวเหลือน้อยแน่นะจ๊ะเนาะ เพราะว่านั่นหาบ่ค่อยได้จ้ะ แต่บ่โชคหมานอีหลีบ่ได้เลยเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า บ่มีเนาะจ๊ะเนาะ สาวเหลือน้อยพยายามเข้าป่าหาก็บ่มีจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้แหล่งเพิ่นเนาะจ๊ะเนาะ ตอนนี้รู้แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอ้ย อันนั้นดอกที่ว่าเพิ่นงามๆ ใหญ่ๆ อยู่เทิงฟ้าพุ้นเนาะจ๊ะเนาะ อยู่อันปลายไม้จ้ะ สาวเหลือน้อยอยากเอาไม้ไปต่อยลงเด้ แต่หากว่านั่นบ่มีไม้เนาะจ๊ะเนาะ ปีนลง ปีนลงไป ปีนขึ้นก็แทบบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่านั่นฝนตกจ้ะ พอฝนตกแล้วก็เป็นมื่นเนาะจ๊ะเนาะ มันรื่นเนาะจ๊ะเนาะ งามจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นนะ สะออนอีกแล้ว อุ้ย จุปาก ตบปากเข้าอายุ <laughs> นี่เลย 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 อุ้ย ขออนุญาตปาดหลายๆ นะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้ะ เสื้อ งามๆ จ้า ดอกนี่นะ หน้าบานเหมือนจานเชย